เราลงเรือลำเดียวกัน คือร่วมโลกเดียวกัน สีจิ้นผิงกล่าวกับบลินเคน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมิคอน สนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ต้อนรับการเข้าพบของนายแอนโทนี บลินเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่กรุงปักกิ่ง ครั้งนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้ย้ำอีกว่า จีนนั้นได้นำเสนอทางออกแล้ว คือการสร้างประชาคมโลกที่มีอนาคตร่วมกันไปด้วยกัน ลงเรือลำเดียวกันหรือก็คือร่วมโลกเดียวกัน พยายามทำให้ทุกฝ่ายมาร่วมประสานกันแก้ไขปัญหาร่วมกัน สร้างอนาคตร่วมกัน ความสำเร็จร่วมกัน นี่เป็นการกำหนด “โทน” การขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยักษ์ใหญ่ยุคใหม่ของโลก ซึ่งหากดำเนินไปได้ตามนี้ โลกมนุษย์ก็มีความหวังอย่างน้อยโอกาสที่จะเกิดสงครามก็น้อยลง และในวันที่จีนพบบลินเคนนั้น ปรากฏว่าผู้แทนกลุ่มฮามาสกับฟาตาห์ได้บรรลุข้อตกลงร่วมกัน ต่อสู้เพื่อฟื้นฟูฐานะของรัฐปาเลสไตน์ ตามแนวเสนอของจีนที่จะดึงอิสราเอลมาร่วมเจรจาตกลงกับฝ่ายปาเลสไตน์เพื่อให้สองรัฐนี้ดำรงอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ตัวแทนของสองฝ่ายประกาศร่วมกันที่กรุงปักกิ่งว่า ชาวปาเลสไตน์ยินดียุติการต่อสู้ด้วยอาวุธ เพื่อบรรลุสู่เป้าหมายสันติภาพ บนผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นั้น นี่คือผลสำเร็จอันโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งของจีน ในการแก้ไขปมปัญหาอันยุ่งยากและยุ่งเหยิง จับทางจีน โดยสันติตั้งระพีภากร ตอนร่วมโลกเดียวกันคำพังเพยที่ว่าลงเรือลำเดียวกัน ตรงกับภาษาจีนที่ว่าร่วมโลกเดียวกัน หมายถึงร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรค ต่อสู้เอาชนะอุปสรรค สร้างอนาคตร่วมกัน ในวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ต้อนรับการเข้าพบของนายแอนโทนี บลินเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่กรุงปักกิ่งได้ยกสุภาษิตข้อนี้ขึ้นมาพูดแต่ก็ได้ยกระดับขึ้นเป็นร่วมโลกเดียวกัน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้สรุปภาพรวม 45 ปีของความสัมพันธ์ ระหว่างสหรัฐกับจีนว่ามีขึ้นมีลงแต่ก็สามารถกำหนดเป็นแนวปฏิบัติที่ทั้งสองฝ่ายควรจะยึดไว้เป็นหลักนำหรือโทนหลักชี้นำการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศมหาอำนาจชั้นนำของโลกในยุคปัจจุบันรวม 4 ประการคือ 1. ควรเป็นเพื่อนกันหุ้นส่วนกันมิใช่เป็นคู่อริกันศัตรูกัน 2. ควรเป็นปัจจัยเสริมสร้างความสำเร็จซึ่งกันและกันมิใช่คู่กัดขัดขวางทำร้ายทำลายกัน 3. ควรแสวงจุดร่วมและสงวนจุดต่างกันให้มากหลีกเลี่ยงการเชือดเฉือนฟาดฟันกันร่ำไป 4. พูดแล้วต้องทำมิใช่พูดอย่างทำอย่าง นี่เป็นการกำหนดโทนการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยักษ์ใหญ่ยุคใหม่ของโลกซึ่งหากดำเนินไปได้ตามนี้โลกมนุษย์ก็มีความหวังอย่างน้อยโอกาสที่จะเกิดสงครามก็น้อยลงความเจริญรุ่งเรืองที่มวลมนุษยชาติถวิลหาก็จะปรากฏเป็นจริงการกำหนดแนวหารือโทนเช่นนี้ดูจะเป็นเรื่องที่จีนยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอดและอย่างเปิดเผยครั้งนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้ย้ำอีกว่าโลกทุกวันนี้กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในรอบ100 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงที่คุกคามโดยตรงต่อมวลมนุษยชาติที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมกันหาคำตอบ สำหรับจีนนั้นได้นำเสนอทางออกแล้วคือการสร้างประชาคมโลกที่มีอนาคตร่วมกันไปด้วยกันลงเรือลำเดียวกันหรือก็คือร่วมโลกเดียวกันพยายามทำให้ทุกฝ่ายมาร่วมประสานกันแก้ไขปัญหาร่วมกัน สร้างอนาคตร่วมกัน โดยอาศัยความรู้ความเข้าใจร่วมกัน และทำทุกอย่างที่นำไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน แนวเสนอที่ผู้นำจีนย้ำแล้วย้ำอีกนี้สำหรับผู้ที่คิดตามทิศทางการขับเคลื่อนของสังคมโลกจะรู้สึกคุ้นเคยมิใช่เรื่องใหม่ แต่ครั้งนี้แตกต่างไปจากอดีตตรงที่ ในวันที่จีนพบบลิงเคนนั้น ปรากฏว่าผู้แทนกลุ่มฮามาสกับฟาตาห์ได้บรรลุข้อตกลงร่วมกัน ต่อสู้เพื่อฟื้นฟูฐานะของรัฐปาเลสไตน์ตามแนวเสนอของจีนที่จะดึงอิสราเอลมาร่วมเจรจาตกลงกับฝ่ายปาเลสไตน์เพื่อให้สองรัฐนี้ดำรงอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ตัวแทนของฝ่ายประกาศร่วมกันที่กรุงปักกิ่งว่าชาวปาเลสไตน์ยินดียุติการต่อสู้ด้วยอาวุธเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายสันติภาพบนผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์นั้นนี่คือผลสำเร็จอันโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งของจีนในการแก้ไขปมปัญหาอันยุ่งยากและยุ่งเหยิงการสร้างความเป็นปึกแผ่นในหมู่ชาวปาเลสไตน์จะทำให้อิสราเอลต้องเผชิญหน้ากับคู่กรณีที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวโอกาสที่จะหักหามทำลายก็ยากขึ้นขณะบรรยากาศต้านยิวก็กำลังแพร่กระจายเป็นไฟลามทุ่งในรั้วมหาวิทยาลัยของสหรัฐยุโรปออสเตรเลียเป็นต้นเพราะทนไม่ได้กับพฤติกรรมเหี้ยมโหดของอิสราเอลที่กระทำต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาซึ่งตลอดเวลานั้นรัฐบาลโจไบเดนออกโรงถือหางอิสราเอลคอยลงมติวีโต้ขัดขวางการยุติสงครามแทบทุกครั้งการกำหนดโทนหรือแนวการขับเคลื่อนของสังคมโลกที่ยึดถือเอาความถูกต้องของประวัติศาสตร์เป็นที่ตั้งมุ่งมั่นให้คนทั้งโลกหยุดพ้นจากวงจรวิกฤตและก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่าร่วมกันโดยอาศัยความเจริญก้าวหน้าของวิทยาการยุคใหม่ที่จะช่วยบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏเป็นจริงได้เสมอดังเช่นที่กำลังปรากฏให้เห็นกันทุกวี่วันบนแผ่นดินจีนโทนเช่นนี้ก็กำลังจะปรากฏขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยแล้วเมื่อทุกฝ่ายเริ่มมองเห็นตรงกันแล้วว่าอนาคตของคนไทยประเทศไทยอยู่ในมือของคนไทยที่ร่วมกันลงเรือลำเดียวกันหากมิใช่พวกนักการเมืองที่ทำอะไรไม่เป็นนอกจากแก่งแย่งกันโกงกินไขคำจีนถงฉิวโลกเดียวกันสืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าว ที่มียอดคนติดตามกว่า 1 ล้าน user และคนดูกว่า 10 ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ 086 995 9575 และอีเมลสืบจากข่าว @gmail.com